สิทธิมนุษยชนเนี่ยเปราะบางมากนะครับ หลาย ๆ คนเชื่อในเรื่องของการทำบุญ บุญที่สูงที่สุดของทุกศาสนาในโลกนี้คือการให้ชีวิต ให้ชีวิตกับคนที่เป็นกลุ่มเปราะบาง วันนี้สิ่งที่เราทำบุญกันคือการให้โอกาสกลุ่มเปราะบาง ให้เขาไม่ต้องกลับเข้าไปอยู่ในวังวนของสิ่งที่เราเรียกว่า vicious cycle นะครับ ก็คือไม่ว่าออกมาแล้วไม่มีใครให้โอกาส เราทำเพราะมันคือ CSR in process แล้ววันนี้อีก 5 องค์กรซึ่งเป็นพี่เป็นเพื่อนเป็นน้องที่ผมรักเนี่ยผมก็อยากจะชวนพวกเขามาทำไม่ใช่เพื่อที่จะล่ารางวัลนะครับ แต่อยากที่จะให้พวกเรามาเติมความอิ่มเอมในใจแล้วก็ทำมหากุศลร่วมกัน วันนี้ที่เราอยากจะ go extra mile ก็คือทำขยายความร่วมมือให้มากขึ้นก็คือดึงเอาเพื่อนพันธมิตรหลาย ๆ องค์กรเนี่ยหยิบยื่นความรู้สึกดีๆ ความรู้สึกห่วงใย การดูแลกันและกันเนี่ยออกไปสู่โลกที่กว้างกว่าตึก Exim แห่งนี้ เช่นในชุมชนวัดมะกอกนะครับ ซึ่งอยู่ใกล้ ๆ กับตึกเรา ภาพนี้เป็นภาพที่พวกเราต้องทำความเข้าใจกับมัน สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ธนาคารที่เป็นธนาคารของรัฐ ก็คือธนาคารที่มาจากภาษีของคุณลุงคุณป้าทุกคนในชุมชนนั่นแหละ ที่จะสามารถที่จะช่วยเหลือทำให้พวกเราเนี่ยต่อลมหายใจต่อไปได้ แล้วในอนาคตถ้ามีอะไรที่ธนาคาร EXIM Bank ซึ่งอยู่ไม่ไกลเลยนะครับ สามารถที่จะช่วยเหลือได้ก็ยินดีเนาะ การให้โอกาสผู้หญิงที่จะสามารถที่จะดูแลตัวเองและครอบครัวได้เนี่ยเราเริ่มต้นจากกลุ่มที่เป็นฐานรากของผู้หญิงเหล่านั้น ก็คือคนที่เป็นผู้ต้องขังนะครับที่กำลังจะพ้นโทษ ให้เขาไม่ต้องกลับเข้าไปเรทของการที่ต้องกลับไปอยู่ในทัณฑสถานเนี่ยสูงถึง 50% จะดีกว่าไหมถ้าคนเหล่านี้มาเติมความรู้ เติมโอกาส แล้วก็เติมทุนให้ได้ลุกขึ้นยืนอีกครั้งหนึ่งและในที่สุดประเทศไทยเชื่อเถอะครับจะไม่มีใครต้องกลับเข้าไปอยู่ในทัณฑสถานอีกเลย ถ้าพวกเรายื่นมือเข้ามาช่วยกัน
เป็นสิ่งที่ดีนะคะว่าทาง EXIM Bank เนี่ยเห็นคุณค่าค่ะ บุคคลเหล่านี้ค่ะเขาต้องการโอกาสต้องการความรู้นะคะ แล้วก็โครงการเป็นการนำเสนอสิ่งที่ดีนะคะ ให้กับพวกเขาได้มีโอกาสที่จะสร้างอนาคตนะคะ แล้วก็มีรายได้
อยากจะขอบคุณ EXIM Bank มาก ๆ ค่ะ ที่ได้เล็งเห็นพวกเราเนาะไม่ว่าอะไรที่เข้ามาในกลุ่มพวกเราเนี่ยโอกาสแม้ว่ามันจะยากเนาะแต่เราก็คิดว่าสักวันหนึ่งเราจะต้องไปให้ได้ แล้วไปให้ถึง ในขณะที่ผู้ประกอบการเองอย่าง EXIM Bank เนี่ยเห็นแล้วเนี่ยว่าพวกเราทำได้ พวกเราก็ต้องทำได้ค่ะ แล้วจะพยายามค่ะ
มีความรู้สึกดีใจเนาะให้ที่ให้โอกาสพวกเราที่มา เปิดกว้างมากขึ้น ตอนนี้เป็นสิ่งที่ดีเลยนะ อยากให้ทำแบบนี้ตลอดไป เพราะว่าจะได้มีความกินดีอยู่ดีมากขึ้น และสังคมเราก็จะได้น่าอยู่มากขึ้น
EXIM Bank ได้มาเข้ามาตรงนี้ใช่ไหมคะโอกาสที่เราจะมีการ จำหน่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะกว้างขวางขึ้นอย่างเงี้ยค่ะน้องๆก็จะได้มีโอกาสได้ผลิตชิ้นงานหรือว่าจะได้ฝึกฝนได้ฝึกอาชีพอย่างเงี้ยค่ะ
วันนี้เนี่ยรู้สึกยินดีมากเลยที่ท่านผู้จัดการบอกว่าให้นำสินค้ามาขายได้ที่นี่เราไม่คิดนะว่าเราจะได้ขายตรงนี้ทำให้สมาคมเราเนี่ยมีรายได้อีกทางหนึ่งนอกจากขายที่นู่นแล้วก็มาขายที่นี่ได้ทำให้ แม่บ้านที่มีลูกพิการ ได้มี รายได้เพิ่มก็ต้องขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงขอบคุณมากๆเลยค่ะ
วันนี้ Exim ได้รับรางวัลอันทรงเกียรตินะครับ ก็คือเป็นองค์กรดีเด่นในเรื่องของสิทธิมนุษยชน สิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ Exim ให้ความสำคัญมายาวนานนะครับ เราดูแลกันและกันเหมือนกับสมาชิกในครอบครัว มันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลยครับ ถ้าเกิดพวกเรานะครับ โดยเฉพาะระดับบริหารหรือว่าองค์กร ไม่ว่าจะขนาดเล็ก ขนาดกลาง ขนาดใหญ่เนี่ยดูแลกันและกันเหมือนกับที่เราดูแลลูกของเรา พี่น้องของเราหรือว่าพ่อแม่ของเรา สิ่งเหล่านี้ครับเป็นการยืนยันว่า people before profit เสมอที่ EXIM Bank ครับ